แต่ผู้ชายยุคนี้เป็นไงต้องการมี2บ้านพร้อมกันไม่อยากเสียทั้งคุณไม่อยากเสียทั้งมือที่3
มีความสัมพันธ์ต่อกันเนี่ยหรือการเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าคุณเนี่ยคือวงกลม2วงอันนี้คือเราอันนี้คือเขา แล้ววงกลมตรงเนี้ยมันคือพื้นที่ที่คุณกับเขาอยู่ร่วมกัน
มันมีบางส่วนที่มัน overlap กัน
มัน
มันเหลื่อมกันตืดตืด
จะ วงกลมสองวงมันจะสะท้อนมันจะควงกันอยู่
มันจะควงกันอยู่อะไรเงี้ยประมาณนี้
และพื้นที่ตรงกลางที่มันเหลื่อมกันนั่นคือพื้นที่ของคนสองคนถูกไหม
ความสัมพันธ์
แต่ช่องว่างของวงกลมมันคือพื้นที่ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของครอบครัวเรานะคะเรื่องของงานของเราหรือเพื่อนของเรา
พื้นที่ตรงนี้เห็นไหมว่างๆเนี่ยกับพื้นที่ตรงนี้มันก็คือพื้นที่ของเขาแล้วก็อันนี้ฝั่งนี้ก็คือพื้นที่ของเรานะอย่างเช่นเราไปทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่นั่นนี่แหละมันคือความสวยงามของความสัมพันธ์ถ้าสมมติว่าตัวเรากับตัวเขามัน merge ขึ้นมาเป็นคนคนเดียวกันมันจะน่าอึดอัดมากมันเหมือนเราไปอยู่ที่ไหนเขาก็อยู่ด้วยเขาไปอยู่ที่ไหนเราก็ไปอยู่ด้วยมันเหมือนเป็นเงาตามตัวเขานะฮะเพราะบางกิจกรรมเราก็รู้สึกว่าอันนี้กูอยากทำคนเดียวหรืออันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำคนเดียวในความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะเป็นการคบกันหรือในชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานก็ตามมันควรจะต้องมีสเปซแบบนี้นะคือมีส่วนที่มาปะกันนะตรงกลางไม่ว่าจะเป็นบ้าน
มาจอยกัน
หรือกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยมาเจอกันตรงนี้
การซื้อบ้าน ซื้อบ้านซื้อรถหรือการมีลูกหรือเงินเก็บหรือเงินทุนต่างๆ
ใช่ คือรอบๆข้างเราเนี่ยเห็นไหมมันมีโอกาสที่เราจะไปปะกับอะไรก็ได้ทั้งเราทั้งเขาถูกไหมเหมือนกับเราจะไปเจอกับอะไรก็ได้รอบๆข้างเรามีอะไรบ้างมีสังคมมีเพื่อนมีครอบครัวถูกไหมทีนี้ถ้าวันหนึ่งเขามีไอ้ติ่งนี้นะหลายคนงงอะไรว่าติ่งนี้คืออะไร
สิ่งนี้คือมือที่สาม
ติ่งนี้คือ เขาก็จะมีการใช้เวลาของเขาด้วยกันเนาะเห็นไหมว่ามันจะมีติ่งที่ overlap เหมือนกันเพราะแปลว่าอะไรมือที่3ก็ไม่ได้มาอยู่เป็นเงาของเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ว่ามือที่3ก็มีชีวิตของเขาแฟนคุณก็มีชีวิตของคุณก็อาจจะมาเจอกันบ้างทีนี้เริ่มต้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แต่พอไปนานๆปุ๊บเขาจะเริ่มมีการขยับขยายแรกๆเนี่ยวงกลมของเรากับเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหลังๆมันจะเริ่มหดลงแล้วมือที่3เนี่ยก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น
ทำไมถึงมือที่3ต้องการเวลามากขึ้นทุกคนคะมือที่3ก็เป็นผู้หญิงปกติคนนึงที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่แพ้เมียหลวงแต่ว่าเขาอาจจะไม่คิดว่าการที่เขาทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเดือดร้อนอะไรบ้างแต่เขาต้องการ1เวลานะ2การที่บ่งบอกว่าฉันเนี่ยอัพโซเชียลได้แล้วนะการป่าวประกาศให้โลกรู้ได้แล้วนะว่าฉันกับเขาเป็นแฟนกันบางที inbox มาหาเมียหลวงบอกว่าวันนี้ไปเที่ยวกันมานะมีความสุขมากเป็นการยั่วโมโหว่าให้เมียหลวงเนี่ยไปมีการทะเลาะกับสามีอันนี้คือสถานะที่มือที่3ต้องการมาเอาพื้นที่ของสามีเราไปให้มากกว่าเดิม
ที่เป็นสามีเนี่ยก็จะคิดถึงแต่มือที่3ทำอะไรก็จะคิดถึงบางทีมาบ่นให้เราฟังว่าเนี่ยแคร์เขามากอย่างงู้นอย่างนี้ผู้หญิงฟังแล้วรับไม่ได้
คือถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักวิธีการสื่อสารไปว่าเราไม่โอเคเรารับไม่ได้นะโอเค
อันนี้ก็คือมือที่3เนาะเรากับสามีจะมีเวลาใช้ร่วมกันน้อยลงในขณะที่มือที่3เนี่ยก็ดึงทรัพยากรไปไม่ว่าจะเป็นเงินเวลาและสถานะเห็นไหมเขาจะเป็นวงกลมที่เขามีเวลาร่วมกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาอ้างว่าหมดใจ
ทีเนี้ยเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าไอ้วงกลม3วงเนี่ยตัวมือที่3จะมีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วส่วนที่ของคุณจะลดไปก็คือพื้นที่ของคุณกับสามีก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ไอ้ส่วนที่ลดลงมันคืออะไรได้บ้าง 1 เวลา 2 เงิน 3 การเอาใจใส่การดูแล 4 ความคิดหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องลูกถูกไหมมันก็จะยิ่งลดต่ำลงไปด้วยเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการที่ต้องสื่อสารกับเขาเนี่ยเราจะต้องไม่ตกหลุมพรางของการปกป้องตัวเองของเขาใครอยากรู้วิธีนี้นะต้องมาเรียนคอร์สนี้เลยค่ะ Dark Feminine เจอสถานการณ์แบบนี้ต้องทำยังไงคะต้องพูดยังไงคะทักมาได้เลยโค้ชคู่กู้รักนะคะโค้ชโยชิและโค้ชอุ้มคอยตอบให้เสมอ